ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำนะครับในส่วนของ Huawei MatePad Pro นะครับ หน้าจอ 12.6 นิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับเอามาแข่งขันกับทาง iPad Pro 12.9 นะครับ แล้วก็แท็บ S7 Plus นะครับ 12.4 นิ้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เป็นตัวที่ตัวท็อปเหมือนกันนะครับของ Huawei นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจครับ ครับหน้าจอ 12.6 นิ้ว จอแสดงผลแบบ OLED 24 บิต 16 ล้านสีนะครับ CPU ใช้ Kirin 9000E นะครับ Octa Core 3.13 GHz GPU ใช้เป็นแบบ Mali นะครับ G78 นะครับ ใช้ระบบปฏิบัติการ HarmonyOS 2.0 ตัวนี้ก็เป็นของตัว Huawei เลยนะครับ ครับในส่วนของ RAM นะครับให้มา8 GB นะครับ ROM อยู่ที่ 256 GB นะครับ เป็นแบบ UFS 3.1 นะครับ สามารถเพิ่มหน่วยความจำได้ 256 GB นะครับ กล้องหน้า 8 ล้านพิกเซล รูรับแสงอยู่ที่ 2.0 นะครับ กล้องหลังให้มา 2 ตัวนะครับ 13 ล้านพิกเซล แล้วก็ 8 ล้านพิกเซลนะครับ รูรับแสงอยู่ที่ 1.8 นะครับ มีแฟลชมาให้ด้วยนะครับ บลูทูธนะครับ 5.2 USB Type C 3.1 ใช้ Wi-Fi 5G นะฮะลำโพง 8 ตัว ตัวนี้โอสะใจทีเดียวนะครับ ให้มา 8 ตัวเลยครับ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ ให้มาอยู่ที่ 1050 มิลลิแอมป์ฮาวนะครับ รองรับ fast charge 40 วัตต์นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะชาร์จได้ช้านะครับ ก็ชาร์จเร็วครับ ราคากลางนะครับอยู่ที่ 28,900 บาทนะครับ ครับในส่วนของความคิดเห็นส่วนตัวนะครับของMatePad Pro นะครับ ผมว่านะครับก็เป็นอะไรที่ราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็ให้ทั้งปากกามาแล้วก็ในส่วนของคีย์บอร์ดนะครับ เป็นโปรโมชั่นแถมมาด้วยนะครับ ถ้าไม่คิดอะไรมากนะครับ ถ้าไม่ติดยี่ห้อนะครับ ผมว่าแนะนำเลยตัวนี้เลยนะครับ เป็นการใช้งานที่ครอบคลุมจักรวาลเลยนะครับ ในส่วนนี้นะครับครับคลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ลองไปเล่นไปศึกษาดูนะครับ ก่อนที่จะซื้อนะครับ เพราะว่าราคาก็ สูงเหมือนกันนะครับ อีกนิดเดียวก็จะ 30,000 นะครับ ก็ลองดู นะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ